ทุ่นเปิดนะครับ แล้วก็ โดนเลยครับ สายเล็กครับ4 ปอนด์นะ โอเค สวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้หลิวปีศาจจะมาตกปลาที่บ่อตกปลาน้องน้ำเพชรอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะตกด้วยหลิวเปอะนะครับ คันที่ใช้วันนี้ใช้ 1.8 นะครับ นี่นะครับ สั้นๆเลยนะครับ ผมอยาก เห็นอาการชัดๆนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะครับ ผมใช้โยโซลิตัวนี้นะครับ4 ปอนด์นะครับ เหยื่อผมใช้ พรายน้ำครับ เช่นเดิมครับ ก็จะมี stopper 2ตัวนะครับ ทุ่นเปอะนะครับ ขอเบ็ด2ทางนะแยกแบบนี้นะครับ แค่นั้นนะฮะ ใส่ stopper ตัวแรกนะครับ ร้อยทุ่นฮะ stopper อีกตัวหนึ่งครับ นี่นะครับ ได้ลักษณะนี้ครับ
ไปทะเล หัวเมินไม่แคร์ หัวเมินไม่แคร์
ระยะนี้ไม่เข้านะครับ นิ่งมากเลยนะครับ ระยะ 1.8 ผมว่าผมขยับเล่น คัน 3 เมตรแล้วกันครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนครับ ผมว่าไม่เข้านะครับ เดี๋ยวผมเซตอุปกรณ์แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ประกอบชุดเสร็จแล้วนะครับ คัน 3 เมตรนะครับ ทุ่นเปอะนะครับ แล้วก็เบ็ด2คอแบบนี้นะครับ โอเค มาดูกันครับ จะรอดไม่รอดวันนี้
ถ้าเรากลับไป ร้านเขาอยู่ขวามือทางเข้า ซอยอยู่ขวาติดกับบ้านหลังแรกของเคหะ
ถอยสุดสายนะครับ แล้วก็ โดนเลยครับ โอ้โห แน่นอนจริงๆครับ กำลังอธิบายนะครับ ได้เรื่องเลยครับ พอเปลี่ยนเป็น3 เมตรนะครับ โอเค อย่างนี้คุยกันได้ครับ ผมยังไม่ได้ประกอบที่ตักปลาเลยนะครับ โอ้โห ค่อยๆอัดครับสายเล็กครับ4 ปอนด์นะ แต่สู้ได้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ โอ้โหสายสวยเลยครับ น้ำผมยืมที่ตักปลาหน่อยครับผมยังไม่ได้ประกอบ ขอบคุณครับ โอ้ยโอ้ย ใสสวยเลยครับ โอ้โห โอ้ โอ้ ไม่เข้านะครับ โอเค โอเคครับเราไปดู ขนาดปลากันนะครับ โอเคประมาณโลครึ่งได้นะครับตัวนี้ เกี่ยวข้างมานะครับ กับขอบตาตรงนี้นะครับ โอเคครับ ปลาตัวแรกมาแล้วครับผม โอ้ น่าจะโลครึ่งได้ครับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวหาตัวต่อไปครับ มีอาการครับอุ้ยถอนนะครับ โอ้โห โดนครับ โดนแล้วโดนแล้วตัวที่สองมาแล้วนะครับ
เออได้ยินแล้ว
อ๋อตอนนี้เกี่ยวท้องมาครับ ใส่ประมาณ8ขีดได้นะครับ 7-8 ขีด กำลังสวยครับ โอเค ลากขึ้นเลยครับ นะ 7-8 ขีดได้ครับตัวนี้เกี่ยวท้องมานะครับ วันนี้กึ่งยิงกึ่งผ่านอยู่แล้วครับ เข้าปากก็ได้ เกี่ยวก็ได้นะครับ ทางบ่อเขาไม่ได้ห้ามไว้นะครับทางบ่อ เปิดโอเพนนะครับ บ่อไหนห้ามก็ ไม่ต้องใช้นะครับ <laughs> โอเคครับมาแล้วครับตั้มที่2ลุยต่อครับ มีเพื่อนแล้ว โอ้หลุดนะครับ โอ้โห ว้าว ใสสวยนะครับเมื่อกี้ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการตกปลาแบบหลิวเปอะนะครับ ก็ได้มา2ตัวครับเหยื่อที่ใช้นะครับฝากไว้ด้วยครับเหยื่อพรายน้ำนะครับ ราคา35 บาทครับ สั่งซื้อได้ที่ร้านยอหญิงฟิชชิ่งนะครับ Facebook Page พรายน้ำเหยื่อสปิวชิงหลิวนะครับหรือว่าติดต่อผ่านหลิวปีศาจก็ได้ครับ ก็ขอบคุณนะทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชม คลิปของหลิวปีศาจนะครับยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หลิวปีศาจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้หลิวปีศาจขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไปดอกว่ามีเงินไป บ่ไปดอกว่ามีเงินไป ไม่เราบอกเราไม่ไปเราไม่มีตังค์ไป